5 เหตุผลว่าทำไมถึงเรียนนวดหน้ากับอาจารย์ต่าย ถึงคุ้มค่าการลงทุนที่สุดในยุคนี้ 1 ค่ะ เพราะลงทุนน้อยและใช้อุปกรณ์น้อยมากค่ะ น้อยสุดคือคุณมีแค่ 2 มือของคุณค่ะ แล้วก็น้ำมันนวด 1 ขวด คุณก็สามารถรับลูกค้าได้แล้วค่ะ 2 คุณสามารถฝึกฝนเองที่บ้านได้ง่ายๆ โดยใช้คนในบ้านค่ะ เป็นหุ่นในการนวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ คุณลูก คุณสามีค่ะ จะมาเป็นหุ่นในการนวดฝึกมือเราค่ะ และอาจารย์ต่ายก็มีคลิปการสอนออนไลน์แถมให้นะคะ ฉะนั้นเราต้องฝึกค่ะ จนกว่าจะเก่ง จนคล่องนะคะ เราก็จะสามารถรับลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ และ 3 คุณสามารถทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าอุปกรณ์น้อยมาก ฉะนั้นคุณพกแค่น้ำมันนวด 1 ขวดค่ะ ไปรับจ็อบตามบ้านเพื่อนได้เลยค่ะ 4 กระแสความนิยมตอนนี้คือบอกแรงมากนะคะสำหรับการนวดกัวซา แล้วก็บำบัดหน้าแบบนี้นะคะ เป็นการชะลอวัยค่ะ แบบธรรมชาติ โดยต้องพึ่งศัลยกรรมเลยนะคะ ฉะนั้นตอนนี้นะคะ กระแสฮิตมาก สามารถหาเงินหาทองได้มากมายเลยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 5 ค่ะ เรียนกับอาจารย์ต่ายค่ะ อาจารย์ต่ายสอนอย่างละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ ท่านวดไม่เหมือนใครนะคะ รับรองว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคุณอย่างแน่นอน และอาจารย์ต่ายจะสอนเทคนิคการทำการตลาดยังไง ให้คนสนใจมาใช้บริการเราอย่างไม่ขาดสายอย่างแน่นอนค่ะ รับรองนะคะว่าเรียนนวดหน้ากับอาจารย์ต่าย ปังแน่นอนค่ะ คุ้มค่าเกินราคามากๆ ใครสนใจอยากจะเรียนนวดหน้ากัวซาหน้ากับอาจารย์ต่าย เรามีเปิดสอนทั้งแบบออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์ที่สุขุมวิท 101/1 ค่ะ สนใจก็กดที่รูปโปรไฟล์แล้วแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ